สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เยนนี่ก็จะพาเพื่อนๆมาทำลาบหมูนะคะ ก็ ลูกก็กินพิซซ่านะคะเยนนี่ก็ที่แรกว่าจะทำเมนูไก่เนาะ แต่ทีนี้ ไม่รู้จะทำอะไรนะคะ ก็เลย ทำลาบหมูดีกว่านะคะ เพราะว่ายังคิดเมนูไก่ไม่ออกนะคะ ก็เพิ่งกินไก่ไปเกือบๆทุกวันนะคะ อันนี้คือผักนะคะเพื่อนๆ มาค่ะมาดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็ เครื่องปรุงนะคะเพื่อนๆ ก็มีพริกนะคะ พริกนะคะ ข้าวคั่ว น้ำมะนาวนะคะ น้ำมะนาว แล้วก็ ผงปรุงรส แล้วก็น้ำปลานะคะเพื่อนๆ แล้วก็อันนี้คือสูตรเด็ดนะคะ สูตรเด็ดเคล็ดลับ คือมันไม่มีอะไรใส่ คือคราวนี้นะคะ เยนนี่ก็จะใส่แจ่วบองลงไปด้วยนะจ๊ะ แจ่วบองแช่แข็งนะคะ ออกงานบ่อยนะคะ แจ่วบองถุงนี้นะคะ ก็เหลือไม่มากแล้ว เหลือเท่านี้นะจ๊ะ ก็นะคะ ก็จะใส่ ไม่มีผักเลยนะคะ ผักที่ซื้อมาก็เน่าหมดนะคะ เพราะว่าไม่ได้ทำอะไรกิน มันก็แช่ไว้ในตู้เย็นเนาะ มันก็เน่านะคะ ก็จะมีหอมแขกนะคะ แล้วก็ อันนี้คือมันยังไม่เน่านะคะ คือมันทนทานเนาะ ตะไคร้นะคะ 3ต้นนี้ก็มัน27หรือ20เท่าไหร่นี่แหละ ประมาณ100กว่าบาทนะคะ แค่3ต้นนะจ๊ะ ต้นตะไคร้นะคะ นี่ก็เป็นขิงนะคะเพื่อนๆ มา จะพาเพื่อนๆมาชมนะคะ ก็ อันนี้คือ แกง ไม่ใช่สิเขาเรียกคั่วเนาะ คั่วนะคะ คั่วหมูนะจ๊ะ ได้แล้ว เดี๋ยวจะปรุงเลยเนาะ มาค่ะเพื่อนๆ มาดูกันนะจ๊ะ ทีนี้ก็ถือกล้องถือไปถือมานะคะ ก็สั่นสะเทือนบ้างนะคะเพื่อนๆ ตามสไตล์ยายนิดนะคะ ไม่สั่นก็ไม่เป็นคลิปนะคะ คลิปยายนิดแต่ละคลิปก็จะสั่นๆนะคะเพื่อนๆ อ่ะ ปรุงเลยดีกว่า อันนี้ผักนี่ก็เอาออกไปก่อนเนาะ ปรุงเลยปรุงเลยค่ะนะคะ เพื่อนๆเห็นหรือเปล่าคะ ไม่เห็นเนาะ เดี๋ยวเลื่อนเนี่ยมาสักนิดนึงนะคะ ทีนี้จะใส่อะไรบ้างนะคะทีนี้ก็จะใส่ แจ่วบองลงไปนะคะเพื่อนๆ แจ่วบองนี่ออกงานบ่อยๆถุงนี้นะจ๊ะ บิลงไปเนาะ ธรรมดาเยนนี่จะไม่ใส่ปลาร้าไม่ใส่อะไรนะคะเวลาเยนนี่ทำลาบแต่ว่าตอนนี้คือจะใส่แจ่วบองนะคะ ก็จะเพิ่มความนัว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 นะคะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยนะคะแจ่วบองแจ่วบองนะจ๊ะ แล้วก็จะใส่ <coughs> รสดีนะคะ ผงปรุงรสผงปรุงรสเพื่อนๆ1ช้อนชานะจ๊ะ อันนี้คือ1ช้อนชานะคะเพื่อนๆช้อนชากับช้อนโต๊ะมันไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆหลายคนนะ อย่างนี้ก็งงๆนะอันนี้คือช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆอันนี้คือช้อนโต๊ะอันนี้คือช้อนชานะคะ บางคนช้อนโต๊ะอย่างนี้เขาบอกว่าช้อนชาอย่างนี้ก็งงๆนะคะ อันนี้คือช้อนชาเวลาเรากินกาแฟชากาแฟนะคะ ข้าวคั่วนี่ใส่เยอะเพราะว่าเยนิดชอบสิ่งไหนก็จะใส่สิ่งนั้นเยอะๆนะจ๊ะ เพื่อนๆคะเพื่อนๆเพื่อนๆเพื่อนใหม่นะจ๊ะที่เข้ามาดูช่องยายนิดนะคะฝาก บอกด้วยนะบอกว่ายายนิดรอยายนิดด้วยนะคะเพราะว่ายายนิดจะ ถ้าเพื่อนคนไหนมาทิ้งคอมเมนต์ไว้นะคะเพื่อนใหม่นะคะยายนิดก็จะกลับไปให้กำลังใจนะคะ หลังจาก 4-5 วันนะคะ 4-5 วันไปแล้วนะคะ ให้รอหน่อยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋านะจ๊ะ ยายนิดจะไปแบบช้าๆนะคะไม่ไปเร็วนะคะไปเร็วก็หลุดกันหมดนะคะทั้งสองฝ่ายนะจ๊ะ ก็ให้รอ 4-5 วันนะคะเพื่อนๆยายนิดไปหาแน่นอนนะคะยายนิด จดใส่สมุดโอ้ยเต็มไปหมดเลยนะคะเพื่อนๆโอ้ยเผ็ดไปเปล่าเนี่ยมัวแต่คุย แก่แล้วไม่สมควรกินเผ็ดมากมายนะคะ ไปหาทุกคนแน่นอนค่ะเพื่อนๆค่ะแต่ว่ารอหน่อยนะคะ รอหน่อยค่ะ ไม่ลืมไม่ลืมนะคะทีนี้จดไว้ทุกๆคนเลยนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะ นอกจากว่าเป็นคลิปเก่านานๆแล้วยายนี่ไม่ ได้กลับไปดูนะอันนั้นอะ เพราะบางคลิปนี้กลับไปดูโอ้เห็นเพื่อนมาให้กำลังใจอยู่ก็กลับไปให้เขานะคะ อันนี้คือน้ำมะนาวนะจ๊ะจะใส่ไม่หมดเนาะมัน2ลูกมันจะ เปรี้ยวจนเกินไปก็จะไม่อร่อยนะคะเพื่อนๆมันจะไม่มีรสชาติเนาะ เปรี้ยวมากก็ไม่มีรสชาตินะคะไม่ใช่ว่าจะอร่อยนะคะเพื่อนๆ ก็ได้แล้วนะคะ แล้วก็คน ใส่นี่ลงไป หอมแขกแล้วก็ ใส่หอมแขกแล้วก็ เรียกว่าอะไรนะ ตะไคร้นะคะเพื่อนๆเย็นนี้ไม่มีอย่างอื่นใส่นะคะเพราะว่ามันเน่าหมดนะคะเพื่อนๆซื้อมาแล้วแต่ว่ามันเน่านะคะ ซื้อ ใบเลื่อยผักชีใบเลื่อยแล้วก็ผักชี หอมป้อมนะต้นหอม ไม่ได้กินมันก็เน่าเนาะ นะคะเพื่อนๆก็ใส่อย่างที่เราตามที่เรามีไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ ใส่อะไรก็ได้เพราะว่าเราเป็นคนกินเองนะ ไม่ใช่คนอื่นกินเนาะ เรากินเอง อ่ะมาตักใส่จานเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆไม่ได้มีพิธีรีตองอะไรมากมายนะคะ นี่คือลาบที่ยายนิดทำนะคะลาบหมูนะคะเพื่อนๆ นี่คือลาบหมูลาบหมูจ้านะคะ เราก็จะกินกับต้น หอมนะคะหัวหอมนะคะเพื่อนๆ หัวหอมหัวหอมนะคะ เรียกหอมแดงนะจ๊ะหอมแดงหอมแดง หอมแดงแขกนะคะเพื่อนๆค่ะอันนี้ก็คือ ขิงนะคะเพื่อนๆขิงนะคะขิงขิงขิง อันนี้จะชอบกินขิงนะจ๊ะแล้วก็ อันนี้คือกระเทียมนะคะเราก็โรยไปเลยนะจ๊ะ โรยไปเลยค่ะ เราจะมาใส่พริกนะคะเพื่อนๆ นี่คือพริกนะคะพริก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 นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็จะใส่พริกลงไปนะคะ สีสัน มันจะได้ไม่จืดไม่ชืดนะคะไม่ซีดนะคะ สันหน่อยสีสันหน่อย อ่ะ ได้แล้ว สวยงามสวยงามนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆนะคะลาบเรานะคะลาบเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะหน้าตาก็ออกมาประมาณนี้นะคะลาบหมูนะคะสูตรยายนิดนะคะสูตรพิลึกพิลือนะจ๊ะ สูตรอะไรก็ใส่เข้าไปเถอะนะคะกินแล้วอร่อยนะจ๊ะ แล้วก็ผักนะคะเพื่อนๆผักนะคะถาดใหญ่ๆนะคะมาทั้งสวนไม่ได้กินโชว์นะจ๊ะวันนี้นะคะ พี่น้องก็คงจะเบื่อเบื่อหน้ายายนิดนะคะ ก็จะ ถ้าใครอยากให้กินโชว์ก็บอกหน่อยนะคะเพื่อนๆ ยายนิดก็กลัวเพื่อนๆเบื่อนะคะ ก็เลยจะไม่กินโชว์นะจ๊ะ อันนี้คือของดีสูตรเด็ดนะคะ นี่คือสะเดานะจ๊ะเพื่อนๆ สะเดาแช่แข็งนะคะ แช่แข็งก็คือจะมาในลักษณะแบบนี้นะจ๊ะ แล้วเราก็จะเอาไปอุ่นไมโครเวฟนะคะ แล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะจ๊ะเพื่อนๆ รสก็ยังสะเดาเหมือนเดิมยังขมเหมือนเดิมนะจ๊ะ อร่อยอร่อยนะคะ เข้ากันดีกับ ลาบนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีลูกมะแว้งนะจ๊ะ มะแว้งมะแว้งนะคะ ก็ นี่เราโรยขึ้น